10 จังหวัดที่ผลิตข้าวมากที่สุดในประเทศไทย
ไป
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
เฮ้ย
มีครับ
มาถึงนี้เลยเหรอ
มีครับ มีครับ
เป็นอันดับที่3ของประเทศไทยเลย
โอ้โห
โอ้อันดับ3เลยเหรอ
สุหมื่น
เฮ้
เฮ้ย
ย
กาญจนบุรี
ไม่มีครับ
นครนายก
ไม่มีครับ
นครราชสีมา
นครราชสีมามีครับ
เอ อ
ที่4ของประเทศไทยเลย
อันดับที่ 4เหรอสุรินทร์
สุรินทร์มีครับ
เอ
เป็นอันดับที่7
อไง บุรีรัมย์
มีครับ
เอ้ย
เป็นอันดับที่9ของประเทศไทย
ตอบก่อน
ยโสธร
ไม่มีครับ
ข้าวดังๆอ่ะปทุมธานี
เดี๋ยว
นค
สูง
รเพดาน
นครสูงสูงนครเลย
เวลาเราไปเราไปไหน
นครสวรรค์นครสวรรค์
นครสวรรค์
เอออ๋อ
อันดับที่1ของประเทศไทยเลยครับ
เอ้ยจริงเหรอ
อันดับหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
ขอนแก่น
ไม่มีครับ
อุบลราชธานีครับ
มีครับเป็นอันดับที่ 2ของประเทศไทยเลยครับ
เออ โอ้เลย
ไม่มีครับ
อุทัย
เลยไปอีกไกลเลย
เลยปีไกลเลยเหรอ
พิษณุโลก
พิษณุโลกมีครับผม
เฮ้ย โอ้
แน่
เป็นอันดับที่8ของประเทศไทยครับ
ภาคกลางอยุธยา
ไม่มีครับ
ข้าวเก่าของเราแต่ก่อน
เมืองเก่าพี่
เอายังแก่
โอ้ยข้าวเก่าเรามาขายได้ไงเนี่ย
อูตรดิตถ์
ไม่มีครับ
อีตะ
นี่รุด
ตากตากตาก ตาก
มันเกินร้อย
ตาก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 
ไม่มีครับ
โอ้ยเชื่อง่ายเลย
มันเกินร้อยครับมันเกินร้อย
เกินร้อย101
ถูกต้องครับ มีเป็นอันดับที่6ครับ
แหมใบขนาดนี้
อันนี้คือกลางตอนบน
สุโขทัย
ยังไม่ใช่ครับ
อะไรเหมือนพิษณุโลกอีกนิดเดียว
พิษณุจักรวาล
คำว่าพีอ่ะคำว่าพี
พิจิตร
เออ
กับพี่อะ
เก่งเลยดิ
พิจิตรครับเป็นอันดับที่5ของประเทศไทย
จริงเหรอพิจิตร
ใช่
ก่อนขอนแก่นไม่ต้องไปแถวๆเนี้ย
เป็นทางผ่าน
จริงบ้านกูก็ทำผ่านได้เหมือนกันนะ
นนทบุรี
เป็นอวัยวะ
เป็นอวัยวะเข่าศอก
ศรีสะเกษ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาวะล่ะ
ไม่ธรรมดา
เป็นอันดับที่ 10ครับของประเทศไทย
อ๋อ
ข้อมูลนี้มาจากเว็บไซต์ biothai.net นะครับ
อ้าวใครชอบกินข้าวจังหวัดไหนคอมเมนต์มาครับ
โย
ปทุมครับปทุม
ข้าวปทุมเหรอ
ข้าวหอมปทุม